กลุ่มส่งเสริมอาชีพทอผ้าเสื้อเย็บมือบ้านผึ่งแดด หมู่ หนึ่ง ตั้งอยู่บ้านเลขที่ หนึ่ง หมู่ หนึ่ง ตำบลผึ่งแดด อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร กลุ่มจัดตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปัจจุบันมีสมาชิก ยี่สิบ ราย โดยมีนางเนยจันทรสาขาเป็นประธานกลุ่ม กิจกรรมของกลุ่มคือการทอผ้าซึ่งย้อมด้วยสีธรรมชาติ ได้แก่ ย้อมคราม ย้อมเปลือกไม้ ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มมีทั้งผ้าพื้น ผ้าถุง ผ้าขาวม้า ผ้าพันคอ และนำมาตัดเย็บเป็นเสื้อกระเป๋าและอื่นๆอีกมากมาย จุดเด่นของสินค้าคือการย้อมด้วยเปลือกไม้มงคล เก้า ชนิด ทำให้เป็นที่สนใจของลูกค้าเป็นอย่างมาก มีการผลิตตามคำสั่งซื้อและจำหน่ายตามงานแสดงสินค้า นอกจากนี้กลุ่มยังเปิดให้นักท่องเที่ยวหรือผู้ที่สนใจมาเยี่ยมชมและเลือกซื้อสินค้าที่กลุ่มได้ตลอดทั้งปี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มได้เข้าร่วมโครงการพัฒนาเกษตรกรปราดเปรื่อง Smart Farmer จัดโดยสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองมุกดาหาร ซึ่งมีการอบรมเพิ่มศักยภาพ การบริหารจัดการกลุ่ม และสนับสนุนปัจจัยการผลิต เพื่อให้กลุ่มนำความรู้และปัจจัยการผลิตมาพัฒนากลุ่มต่อไป